มีรุ่นน้องคนหนึ่งถามเข้ามาว่าพี่กีตาร์พี่กีตาร์มีประสบการณ์การเรียนเทคนิคการแพทย์ที่อยากจะแชร์น้องไหมนะครับพี่กีตาร์มีหนึ่งเรื่องนะครับที่ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ต้องเรียนวิชาปัสสาวะและสารน้ำวิชาเนี้ยผมเรียนตอนปีสองเทอมสองนะครับมหาลัยอื่นอาจจะเรียนปีสองเทอมหนึ่งปีสามเทอมหนึ่งแล้วแต่ที่นะแต่ว่าที่ที่ผมเรียนเนี่ยเรียนปีสองเทอมสองทีนี้วิชาเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นวิชาปัสสาวะและสารน้ำเพราะฉะนั้นปัสสาวะและสารน้ำในร่างกายสำคัญมากนะครับปัสสาวะสำคัญตรงที่ปวดเยี่ยวต้องเก็บไว้ต้องฉี่ไว้ฉี่ไว้ใส่กระป๋องเพื่อจะได้เอาเยี่ยวนั้นมาเรียนเนี่ยครับสารน้ำอื่นๆเช่นอะไรเช่นอสุจิอย่างเงี้ยก็สำคัญนะครับจะต้องใช้เรียนด้วยซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ อาจารย์ทำการนัดแนะว่ากิติพงศ์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเรียน spermatology กันนะเราจะเรียนเกี่ยวกับสเปิร์มการตรวจอสุจิกันประมาณนี้ก็เป็นงดกิจกรรมทางเพศมาไม่ว่าจะเป็นการมีเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเองก็ต้องงดมาประมาณ สามถึงห้า วัน ทำไมต้องงด งดเพราะว่าจะได้รู้ว่าปริมาตรของมันเนี่ยมีเยอะไหมถ้าปริมาตรมันมีไม่ถึง ห้ามิลลิลิตร อย่างเงี้ยครับก็อาจจะบอกว่าไม่มีน้ำยาประมาณนั้นแต่ถ้ามันเยอะไปไม่ได้แปลว่าเยอะดีนะครับบางคนเยอะแต่ว่ามีแต่น้ำไม่มีเนื้อไม่มีตัวอสุจิอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เลยให้งดเพื่อจะได้รู้ว่าปริมาตรเป็นเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงหนืดไหมเหลวหรือเปล่าแล้วก็สีเป็นยังไงเขียวไหมหรือว่าขาวขุ่นอะไรเงี้ยเป็นต้นทีนี้ผมก็งดผมงดทั้งหมดเจ็ดวันนะครับแต่พอมาวันที่ห้าผมรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวผมรู้สึกแบบ ไม่ไหวแล้วอะปกติวันหนึ่งก็ช่วยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นแบบห้าวันแล้วไม่ไหวแล้วแบบ โอ๊ยทรมานมากอย่างเงี้ยครับได้แต่คลำคลำเอาที่ผ่านมา สามสี่ วันที่ผ่านมาได้แต่คลำคลำเอาคลึงคลึงเอานะครับพอมาวันที่ห้าวันนั้นไม่ไหวไม่ไหวจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจจัดการตัวเองซะวันที่ห้าแต่เราก็คิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าจัดการตัวเองวันนี้จะเป็นยังไงวะเพราะมันเหลืออีกแค่สองวันเองนะเรากลัวว่าปริมาตรน้ำของเรามันจะน้อยนะครับ ก็เลยตัดสินใจ จัดการตัวเองซะเพราะไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วมันก็โล่งนะมันรู้สึกตัวเบานะครับ พออีกสองวันต่อมามันจะต้องเป็นวันที่ต้องเรียนแล้วใช่ไหมเช้าเลคเชอร์ก็ตามปกติพอมาบ่ายอ่ะจะเป็นวิชาแลบเป็นภาคของแลบแล้วเรากินข้าวเสร็จเราก็จัดการเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปจัดการแล้วก็แอบคิดว่าเฮ้ยมันจะเยอะไหมวะอะไรเงี้ยแต่เราก็บิวอะนะบิวตัวเองจนท้ายที่สุดก็เก็บมาได้ในระหว่างที่เก็บอยู่ครับเราเก็บอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสองซึ่งห้องน้ำชั้นสองของมหาลัยอ่ะมันมีร่างอาจารย์ใหญ่อยู่ด้วยอ่ะ ร่างอาจารย์ใหญ่คืออยู่ติดติดกันกับห้องน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นกลิ่นฟอร์มาลีนคือฟุ้งอ่ะเราก็แบบ จะบิวอารมณ์ก็ยากเงี้ยครับ ประมาณนั้นซึ่งเพื่อนก็ทักมาถามว่าต้าถึงไหนแล้วทำยังอะไรเงี้ยเรากะจะชวนเพื่อนมาอยู่ห้องข้างๆแหละแต่ประเด็นคือกลิ่นฟอร์มาลีนอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยไปชั้นสามนะครับพอทำเสร็จก็เอาไปวางไว้หน้าห้องน้ำเดี๋ยวนักวิทยาศาสตร์เขาจะไปเก็บเอา ก็ปรากฏว่ามีได้เรียนนะครับมีให้ได้เรียนอยู่ถึงแม้ว่าจะแอบจัดการตัวเองก่อนนะครับขอโทษอาจารย์นะครับ